เงินเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมรับกันเต็มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยสำหรับคุณผู้ชม4กลุ่มนี้ค่ะโอนตรงเข้าบัญชีเรียบร้อยกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะและที่สำคัญค่ะการรับเงินในครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวยังมีประชาชนอีก3กลุ่มนะคะที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังโอนเงินให้เหมือนกันค่ะซึ่งวันนี้จะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนบ้างเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะและใครที่ติดตามในส่วนของการจ่ายเงินของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลให้กับพี่น้องประชาชนรอติดตามข่าวจริงค่ะนายกรัฐมนตรีมีการสั่งการทุกกระทรวงเตรียมความพร้อมของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนโดยจะนำเรื่องนี้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 21 ธันวาคมนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าของขวัญปีใหม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศจะรับเป็นเงินสดหรือรับเป็นแบบไหนค่ะติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่องค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ4กลุ่มนี้มีใครบ้างนะคะกลุ่มแรกก็คือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนั่นแหละค่ะซึ่งในส่วนของทางธนาคารธกส.โอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรกว่า 7.7 แสนรายทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะภาคอีสานตอนนี้แจ้งเข้ามาแล้วค่ะว่าได้รับการโอนแล้วมีอุดรธานีอุบลราชธานีและก็ร้อยเอ็ดนะคะยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยส่วนภาคอื่นๆการรับโอนเงินในวันนี้ค่ะโอนทั้งภูมิภาคเลยยังไงก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาค่ะ อีก3กลุ่มที่มีการโอนเงินด้วยเช่นกันค่ะนั่นก็คือในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะทางกระทรวงการคลังโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครอง600บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ยินดีด้วยนะคะเงินเข้าแล้วค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะเงินผู้สูงอายุจ่ายตามขั้นบันไดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเงินผู้สูงอายุเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ600ถึง 1,000 บาทค่ะใครได้รับเงินแล้วจังหวัดอะไรบ้างก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเงินผู้พิการค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้พิการนะคะจะได้รับอยู่ที่800บาทโอนตรงเข้าบัญชีของผู้พิการเลยแต่ถ้าผู้พิการท่านใดนะคะที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ18ปีขึ้นไปค่ะก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของอีก200บาทนะคะเติมให้กับผู้พิการที่อยู่ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะเติมเข้าไปให้ใช้จ่ายได้เลยค่ะก็ยินดีด้วยนะคะ4กลุ่มนี้รับเงินไปเรียบร้อยค่ะสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนรอคอยทั่วประเทศของขวัญปีใหม่ปีนี้รัฐบาลจะมีจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไหมจะมีแจกของขวัญปีใหม่ในรูปแบบไหนนะคะซึ่งรอฟังข่าวจริงค่ะล่าสุดนายกรัฐมนตรีออกมาสั่งการทุกกระทรวงนะคะให้เตรียมความพร้อมของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน โดยจะมีการนำเรื่องนี้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ พี่น้องประชาชนจะได้รับเป็นเงินสดหรือว่ารับเป็นในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามอีกครั้งหนึ่งสำหรับการประชุม Esan zap จะเกาะติดสถานการณ์การประชุมมาฝากคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ